น้องอายุ 10 ขวบแล้วนะครับ นะ9 ขวบ 10 ขวบแล้วพูด ตามเป็นประโยคได้นะครับนะ แล้วก็ยังไงก็ตามก็มีลักษณะคล้ายคลึงกันก็คือยังสลับหน้าหลังของประโยคอยู่นะครับแล้วก็ ที่สำคัญ เรื่องเดียวกันครับก็คือเรื่องอยู่ไม่นิ่งนะยังเป็นประเด็นเป็นปัญหาอยู่เลยนะครับว่าทำยังไงให้อยู่นิ่ง ให้ดีขึ้นกว่านี้นะโดยที่ ผมเองก็เปรยๆกับคุณพ่อคุณแม่ไปตั้งแต่ช่วงต้นเลยว่าในความเป็นจริงก็คือว่า ยาที่เราใช้กินในการที่จะไปควบคุมเรื่องของสมาธิสั้นนะครับส่วนใหญ่เป็นยาตัวเมทิลเฟนิเดตเนี่ยมันเป็นตัวที่ มันทำให้เกิดอาการดีดหลังจากหมดฤทธิ์ยาได้นะว่าน้องๆนี่คือพอหยุดกินพอยาฤทธิ์ยาหมดอาการดีดต่างๆก็ยังมีอยู่แล้วก็บางทีมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับนะมันเป็นผลข้างเคียงของยา ซึ่งในความเป็นจริงก็คือว่าต้องดูกันว่าน้องเนี่ยมีปัญหาเรื่องของสมาธิสั้นจริงหรือเปล่า เพราะว่า อาการซนอยู่ไม่นิ่งเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมาจากสมาธิสั้นเสมอไปครับ นะไม่จำเป็นว่าน้องจะต้องเป็น ADHD ร่วมกันกับ ASD ก็คือไม่จำเป็นต้องสมาธิสั้น hyper ร่วมกันกับการเป็นโรคออทิสติกไม่จำเป็น แต่ว่าหลายๆคนจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะ น้องอาจจะเป็นเพียงแค่ออทิสติกร่วมกันกับ SPD ครับ Sensory Processing Disorder ก็คือน้องไวต่อสิ่งแวดล้อมไวต่อการกระตุ้นไวต่อเสียงไวต่อแสงไวต่อผู้คน ไวต่ออะไรต่อมีอะไรที่เราอยู่เฉยๆเราไม่รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้รบกวนเราแต่น้องเนี่ยรู้สึกรบกวนหมดเลยพอรบกวนหมดน้องก็ตอบสนองด้วยการ วิ่งด้วยการซนด้วยการไม่นิ่งด้วยการตอบสนองทุกอย่างที่จะทำได้เพื่อที่จะไป ต่อสู้กับสิ่งรบเร้านะการต่อสู้กับสิ่งรบเร้าพวกนี้กลายเป็นเรื่องของการกระตุ้นตัวเองครับเราจะเห็นออกมาในรูปแบบต่างๆที่เป็นพฤติกรรมซ้ำๆพฤติกรรมจำกัดของเด็กออทิสติกนี่เองนะครับนะก็เป็นเรื่องที่บอกได้เลยว่า น้องคนที่ผมดูแลในวันนี้ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับน้องที่ดูแลไปแล้ว10 ครั้งนั้นเนี่ย ปรากฏว่าน้องมีระดับ IQ ค่อนข้างต่ำด้วยครับนะ คุณพ่อแม่บอกว่าเราไปลองวัด IQ แล้วเนี่ย IQ อยู่ที่ 36 เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วที่ไปวัดมานะครับซึ่งผมก็บอกว่าจริงๆแล้วเรื่อง IQ ที่วัดกันเนี่ยไม่น่าวัดหรอกครับเพราะว่าการวัด IQ คืออะไรการวัด IQ คือวัดระดับการเรียนรู้ของเราครับ แล้วมัน IQ หลายด้านก็ตามแต่ส่วนหนึ่งของอันนั้นเนี่ยคือวัดระดับการเรียนรู้เด็กๆที่การเรียนรู้ยังไม่ดีไปวัดทำไมล่ะครับ มันวัดแล้วมันตอบอะไรไม่ได้เด็กหลายคนเลยความจำดีทำนู่นทำนี่ได้เก่งแต่การเรียนไม่ดีครับ นะมันก็จะวัดออกมาในเชิงว่าเอ๊ะระดับสติปัญญาไม่ค่อยดีก็ขึ้นกับแบบสอบถามตรงนั้นนะครับ เราลองมารักษากันนะให้อาการต่างๆดีขึ้นก่อน เริ่มเรียนรู้ได้มากขึ้น พอเรียนรู้ได้เต็มที่แล้วค่อยวัดใหม่นะตอนนี้จะสบายใจขึ้นครับว่า IQ นี้จะสูงขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งระดับ IQ 36 นี่เหมือนเอ๋อเอ๋อเลยนะครับ ประมาณต้องเด็กเอ๋อนะครับ ซึ่งดูท่าทางน้องไม่ได้เอ๋อไม่ได้ประมาณดาวน์ซินโดรมประมาณนั้นไม่ใช่นะครับ ไม่เหมือนทำนองนั้นนะก็คือว่า IQ สูงกว่าผมดูแล้วนะ IQ น่าจะสูงกว่า 5-60 อยู่แล้วครับว่า ต้องรักษากันก่อนแล้วค่อยว่ากัน น้องมีลักษณะเดียวกันเลยกับน้องคนแรกที่พูดถึงนะครับนะอายุ 10 ขวบเนี่ยวันนี้ผมก็เลยออกแบบการรักษาแบบเดียวกัน เราคอยดูกันนะครับว่าน้องคนนี้ในประมาณอีก 2-3 เดือนข้างหน้า